พูดสิไม่มีอะไรทำเลยพู่น่าเบื่อจะเต่าทำไมเดินท้ายเลยนะเพ่าขวันลุงค่ะ การวิ่งกับกระต่ายกับเต่ากับกระต่ายกับเต่าเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งข้าวแถวแล้วข้าวแถวแถวแลวเป็นตัววิ่งเนาะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพร้อมพร้อมกันหรือยังคะพร้อมกันหรือยังคะกี่กี่เปอร์เซ็นต์คะที่พร้อมเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์คะเออหถึงร้อย่ะ ตุ <segue> forcé forcé <respuesta> ๊กตาไก่ตุクリクリ๊กตาไก่ตุ๊กตาไก่ไอ้กูดาวแล้วมึงชี้ทงพี่นาดไม่เป็นทาไมันได้ยางงี้พี่นาดต้วแต่วิ่งมา